ตอนนี้เราก็อยู่ที่ใจกลางกรุงเทพมหานครนะ แยกราชประสงค์นะฮะซึ่งเป็น ที่ จุดศูนย์กลางของกรุงเทพก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า จะมีศูนย์การค้านะครับ มีศูนย์การค้าแล้วก็มี ห้างสรรพสินค้ามากมายนะครับ พวกอีซิสันพวก ห้างพารากอนคิวซีพวกนี้ครับที่นี่มีเยอะครับนี่ครับ ด้านหลังนี่ก็จะมีเป็นห้างนะ นะครับเยอะมาก ตรงนี้จะเป็นส่วนของโรงแรมนะฮะของโรงแรม โนโวเทลนะ ด้านนี้นะฮะโรงแรมโนโวเทล ก็จะมีท่องเที่ยวจากต่างชาตินะฮะมาใช้บริการนะครับ ครับลูกค้าก็กำลังเช็คอินนะฮะ สำหรับผมก็เนี่ยมาเดินช้อปปิ้งแถวนี้ครับก็เลย มีโอกาสได้ถ่ายมาให้คุณผู้ชมได้ชมครับ ก็เป็นบรรยากาศอีกรูปแบบนึงนะที่ว่า ซึ่งเราก่อนหน้านั้นเราก็ไป ถ่ายแต่แถวๆตาม เกาะทะลุอะไรพวกนั้นครับวันนี้SunitJoได้มีโอกาสได้มาที่ อ่ากรุงเทพ เดินไปทางนู้นอีกไหม เดินไปวัดเทพไหมลูก ไม่ได้มันไม่ไกลครับเดินเดินเล่นมา ตอนนี้ก็เดินมาไกลนิดนึงนะฮะ ตอนนี้ก็มาดูเด็กขี้เกียจกันนะครับเด็กขี้เกียจเดินนะฮะก็ เริ่มงอแงนะฮะเริ่มงอแง ครับตรงนี้จะเป็นห้าง
มาวันนี้อยากกลับ
แพลตินัมนะครับแพลตินัมเดินผ่านมาด้านนี้นะครับ
เย้ขอบคุณครับ
อะไรนะ
วันนี้กลับแล้วใช่ป่ะ
ยัง
อ้าวมาแล้วไม่กลับ
พรุ่งนี้ครับลูก พรุ่งนี้ไม่กลับนะฮะ
ไม่เอา
อ่าโอเคครับได้เลย
วันนี้กลับเลยนะ
จะขึ้นทางด่วนตรงนี้
วันนี้กลับเลยใช่ป่ะ
เดี๋ยวครับผม
เย้ ขอบคุณครับ
<laughs> อยากไปเล่นของเล่นนะครับเด็กอยากไปเล่นของเล่นนะฮะ จริงๆแล้วเราก็ว่าจะอยู่สักคืนนะฮะ พอดีมามีธุระมาที่พักที่กรุงเทพนะฮะก็มาช้อปปิ้งเล็กน้อยนะฮะได้หลายๆอย่างเหมือนกันครับ ก็กระเป๋าฉีกไปตามๆกันนะครับ ก็ น้องเอิร์ฟนะฮะบอกว่าจะกลับเราก็ จะเดินทางกลับกันนะฮะวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับแต่นู้น
เดี๋ยวมาม่าขึ้นมาคราวนี้ป้าต้องอยู่รีสอร์ทนะ จะขึ้นมาทำธุระไม่ใช่ว่ามาแบบ
เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายเกาะทะลุมาให้ดูนะครับในบรรยากาศของกล้อง GoPro นะฮะของเรานะครับ บรรยากาศด้านหลังก็จะมี ร้านเยอะแยะครับ มาเปิดร้านนะครับเป็นบูธ เล็กๆนะครับ ประมาณ สองสาม เมตรนะครับมาตั้งแล้วก็จะขายของ souvenir ให้กับชาวต่างชาตินะครับ เป็นของฝาก gift shop แล้วพวกนี้ครับ เป็นสบู่น้ำหอม มีหลากหลายครับ เป็นอ่าเรียกว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งนอกห้างก็ได้ครับเพราะในห้างนี่ก็แน่นแย่แล้วครับ มาเจอด้านนอกเห็นไหมฮะ มีเยอะแยะครับมีร่มมีอะไรเงี้ยครับ เป็นของฝากนะครับ นี่ครับบ๊ายบาย